sanim nouw Channel ครับผมนะครับ อากาศร้อนๆอย่างนี้นะครับ สิ่งที่ดีที่สุดคือการรีวิวนะฮะรีวิวอยู่กับที่โดยที่ไม่ต้องให้เสียเหงื่อนะครับผม วันนี้นะครับเป็นการรีวิวนะฮะกระสุน จุด สามห้าเจ็ด magnum นะครับ สามห้าเจ็ด magnum กับ สามแปด Special ไม่ได้แตกต่างอะไรกันนะครับ เพียงแค่ สามห้าเจ็ด magnum จะยาวกว่าแค่นั้นเองนะครับ วันนี้นะครับก็จะมีอยู่ทั้งหมด ห้า ตัวนะครับในการรีวิวนะฮะตัวแรกคือตัวนี้ครับผม ตัวนี้นะครับเป็นของ thaiarms นะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบแปด เกนนะครับเป็นชนิด lrn นะครับ ลูกหนึ่งก็ตกอยู่ที่ ยี่สิบ บาทนะฮะ เป็นตะกั่วล้วนนะครับ อ่ะตัวที่สองนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ยังคงเป็นของ thaiarms อยู่เช่นกันนะฮะ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด เกนเช่นกัน fmj นะครับเป็นลูกหัวแข็งนะฮะ ตัวนี้อยู่ที่ราคา ยี่สิบสาม บาทนะครับผม อ่าตัวที่สามครับผม เป็นตัวนี้ อันนี้ก็ยังคงเป็น thaiarms นะครับ ตัวนี้เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบแปด เกนนะครับชนิด jhp นะฮะ ยี่สิบแปด บาทนะครับผม ราคาก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนะฮะ ตัวที่สี่ เป็นตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นของ พี เอ็ม ซี นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้า เกณฑ์เป็น jhp นะครับผม ตัวนี้ราคาจะขยับขึ้นมานิดนึงนะครับจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบแปด บาทนะฮะ ตัวสุดท้ายนะครับผมค่อนข้างจะเร็วนะวันนี้ อันนี้เป็นของ winchester นะครับผม ตัวนี้ราคาจะ กระโดดไปนิดนึงกระโดดไปก็ไม่ได้ไกลเท่าไหร่นะฮะ winchester หนึ่งร้อยห้าสิบแปด เกณฑ์นะครับเป็น jhp เหมือนกันนะฮะตัวนี้จะอยู่ที่ราคา หกสิบ บาท นะครับ winchester นะฮะสามสิบเจ็ด magnum ตัวนี้ผมซื้อมากล่องละ สามพัน นะฮะ ก็มีทั้งหมดห้าตัวนะครับ อะไรที่มันผิดพลาดนะครับไม่ว่าจะเป็นราคาขนาดหัวกระสุนข้อมูลเล็กน้อยอะไรถ้าผิดพลาดก็ต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับ มันก็เท่าที่ผมหามาได้เท่านี้เนาะ นะครับ คือไอ้เรื่องหัวกระสุนเนี่ยไม่น่าพลาดแต่ราคาแต่ละพื้นที่มันน่าจะไม่เท่ากันนะฮะแล้วแต่นะครับอย่างที่บอกนะฮะ สามสิบแปด Special กับ สามห้าเจ็ด magnum ก็คือ ความกว้างเนี่ยความอ้วนเนี่ยเท่ากันนะครับแต่ความยาวของปลอกกระสุนอันเนี้ย รวมทั้งหมดของตัวเนี่ยจะยาวกว่านิดหน่อยนะฮะ ก็คือเป็นกระสุนที่มีอานุภาพร้ายแรงขึ้นมานิดนึงนะฮะ การขออนุญาตก็ค่อนข้างจะยากนิดนึงนะฮะแล้วแต่นะส่วนมาก ผมว่านะความคิดส่วนตัวเขาน่าจะให้เฉพาะเจ้าหน้าที่ที่มีความจำเป็นนะฮะบุคคลทั่วไปก็ แล้วแต่กรณีไปนะครับผม อ่ะวันนี้มาให้ดูเท่านี้นะครับ สามห้าเจ็ด magnum นะครับ อันนี้ก็ส่วนมากจะเป็นราคาช่วงราคาจะอยู่ที่ ยี่สิบถึงหกสิบ บาทนะฮะ สนใจตัวไหนถูกใจตัวไหนนะฮะ ก็อย่างที่บอกฮะขออนุญาตเจ้าหน้าที่เรียบร้อยแล้วก็ซื้อไว้ในครอบครองตามความชอบนะครับ <laughs> ใครที่ถูกใจนะฮะ กดไลค์กดแชร์ฝาก subscribe ให้ด้วยนะครับผม sanim nouw Channel นะครับ สวัสดีครับผม ขอบคุณสำหรับกำลังใจทุกกำลังใจนะครับผม สวัสดีครับผม